สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK PlasticSurgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะก็จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของ เวลาพักฟื้นนะครับ หลังผ่าตัดทำตา2ชั้นนะครับว่าใช้เวลา อะไรกับยังไงบ้างนะครับเนาะก็มาดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างที่จะกดได้ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยเนาะดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญเลย คำถามคือ นะครับเวลาหลังพักฟื้นการทำตา2ชั้นเนี่ยนานไหมนะครับเนาะ แผลประมาณนี้ต้องทำยังไงดีนะครับเนาะ ก็หลังผ่าตัดทันทีนะครับในวันแรกเนี่ยหลักๆก็คือต้องรู้ก่อนว่าอาการบวมนะครับมีอะไรฟกช้ำรู้สึกตึงที่เปลือกตาเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็คำแนะนำในเบื้องต้น seriously เลยนะครับก็คือว่าประคบน้ำแข็งนะครับ48ชั่วโมงแรกหรือ2วันแรกเลยนะครับนอนหมอนสูงประคบน้ำแข็ง นะครับไม่ใช่ถุงร้อนเย็นด้วยนะครับน้ำแข็งเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยดีสุดนะครับเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสดวงตาโดยตรงแล้วก็อย่าออกแรงออกกำลังกายอะไรมากไปในช่วงนี้นะครับในช่วงวันสองวันแรกนะครับ แต่ที่พิเศษมากๆคือต้องเข้าใจนี่ก่อนเขาเรียก retrobulbar hemorrhage นะครับคือภาวะเลือดออกในดวงตานะครับเนาะดวงไม่ใช่ที่ตาขาวนะครับรอบๆกระบอกตา มันมีไขมันอยู่ใช่ไหมครับตรงเนี้ยในบางรายที่มีการทำตาและมีการตัดไขมัน นะครับที่เบ้าตาหรือมีการดึงรั้งค่อนข้างแรงนะครับเนาะอาจจะเกิดปัญหาเรื่องพวกนี้ได้นะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดปัญหาพวกนี้มันจะเกิดในส่วนใหญ่นะครับเกิดใน3ชั่วโมงแรกหลังผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะซีเรียสมากๆนะครับให้คนไข้ถ่ายรูปส่งมาให้ดู ว่าหลังผ่าตัดชั่วโมง3ชั่วโมงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ โอกาสเจอได้นะครับใน การเจอเลือดออกเนี่ยประมาณ1ต่อ 2,000 ราย 2,000 รายที่ทำตา2ชั้นนะครับมีโอกาสเกิดเลือดออกเนี่ยประมาณ1ราย บางทีอาจจะไม่ได้ทำอะไรรุนแรงนะครับแต่บางรายเนี่ยคนไข้อายุเยอะใช่ไหมครับมีความดันสูงนะครับหรือแม้กระทั่งกินยาบางตัวที่ทำให้เลือดหยุดยากนะครับเช่นแอสไพรินเป็นต้น พวกนี้มีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดเลือดออกบริเวณเบ้าตาเยอะมากๆเลยนะครับ คำถามคือเกิดแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไอ้พวกนี้มีโอกาสเกิดตาบอดได้นะครับ 20,000 รายมีโอกาสเกิดขึ้นได้รายหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ได้น้อยนะครับเนาะ ก็เอาโอเคมันอาจจะไม่ได้มากนะครับแต่เป็น serious complication คือความภาวะแทรกซ้อนที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับถึงกับตาบอดเลยเนาะก็ต้องระวัง สไลด์นี้สำคัญมากเลยนะครับ พูดทั้งหมดวันนี้ต้องการเน้นสไลด์อันนี้เนาะ แล้วก็สัปดาห์ที่2ถึง4ทำอะไรนะครับก็อาการบวมช้ำก็ลดลงนะครับเนาะชั้นตาก็เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับคนไข้ 2-3 อาทิตย์แรกมาบ่นตา2ข้างชั้นไม่เท่ากันไม่ต้องตกใจนะครับบางทีมันยุบบวมไม่เท่ากัน นะครับมันก็จะช้าเร็วต่างกันนิดหน่อยนะครับก็ไม่ต้องตกใจ นะครับแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมเบาๆได้นะครับเนาะ แต่ยังหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆการขยี้ตาหรือแต่งหน้าบริเวณรอบดวงตาอย่างเยอะๆนะครับเนาะอย่าเพิ่งทำอะไรเยอะช่วงนี้ นะครับแล้วก็ช่วง 1-3 เดือนก็เริ่มพักฟื้นเต็มขึ้นได้เต็มที่แล้วครับตา2ชั้นก็เริ่มเห็นผลได้ชัดเจน นะครับแล้วก็ระหว่างเนี้ย 1-3 เดือนเนี่ยก็ไปติดต่อกับคุณหมอ เพื่อ follow up ติดตามอาการเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนตัว DRK เนี่ยเราติดตามมาถึงประมาณ3เดือนเลย นะครับแล้วก็ยังให้หลีกเลี่ยงการขยี้ตาหรือทำอะไรอย่างแรงนะครับเนาะเสมอ ส่วนที่ทำไปแล้วนะครับมีปัญหาที่ชั้นตาออกมาต่างกันอยู่นะครับหลังจาก3เดือนไปแล้วเนี่ยก็ถ้าแก้ไขเนี่ยคุณหมอก็จะรอประมาณสัก6เดือน นะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบนะครับเนาะใจเย็นๆทิ้งช่วงหน่อยพังผืดแผลเป็นสกาข้างในเนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยการแก้ไขก็จะง่ายขึ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าคุณหมอให้รอ6เดือนเพราะว่าไม่อยากแก้ให้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มาดู case study กันเนาะตาสองชั้นที่สวยงามนะครับประคบดีๆดูแลดีๆนะครับเนาะแล้วก็ ทายากินยาตามที่คุณหมอสั่งก็สวยงามได้ตาม ธรรมชาติเลยนะครับเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนของการทำตาที่รุนแรงมากๆก็คือเลือดออกในเบ้าตานะครับเนาะซึ่งเจอได้ประมาณ1 ต่อ 2,000 นะครับแล้วก็ในจำนวนเนี้ยนะครับมีโอกาสที่ตาบอดได้1 ใน 20,000 มันอาจจะเหมือนน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดมากับใครก็ไม่น่าสนุกเลยนะครับและตาบอดนี่ถาวรนะครับไม่ได้ชั่วคราว นะครับสุดท้ายก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% นะครับ ไว้ในหัวใจพูดด้วยนะครับ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อ ได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ